เอาละครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงที่ สาม นะครับ ตอนนี้บ่ายสามโมงแปดนาทีครับ อย่างที่บอกไว้ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันในไลฟ์ Facebook นะครับผม ขอต้อนรับ SLAPKISS ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีครับ
อ่า มาฮะ มากับโปรเจกต์ที่ปกติแล้วเขาจะมาปล่อยซิงเกิลหนึ่งซิงเกิลปล่อยนู่นนี่นั่นเดวงเดบิวนี่มาทีเดียว
อ่า
สามเพลง
ใช่
สามเพลงเลยใช่ครับ
เลย นะครับผม เดี๋ยวให้ SLAPKISS ทักทายแฟนชาว Mellow หน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ พวกเรา SLAPKISS นะครับผม ผมโดร้องนำครับ
ผมเป็นมือกีตาร์ครับผม
ผมอาร์มมือคีย์บอร์ดแซกโซโฟนครับ
ครับสวัสดีชาวแฟนๆ Mellow ด้วยนะครับ
ครับผมอ่ะมาพูดถึงโปรเจกต์นี้ครับ มาทีเดียว สาม เพลง ทำไมถึงชื่อว่าโปรเจกต์ Midnight Express ครับผม
ครับ ก็เอ่อต้องบอกก่อนว่าเราคุยกับทาง produce ของ Love Is นะครับพี่โน่นะครับว่าเราอยากปล่อยเพลงเ
ครับ
อืม
พื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนๆด้วยช่วงท้ายปี
ครับ
อ่าแล้วคราวนี้เราก็เลยคุยกันว่าเนี่ยสักสามเพลงนะพี่โน่บอกว่าเอางี้ถ้าปล่อยสามเพลงลอยๆไม่ได้เราจะต้องมีโปรเจกต์ครอบให้มันหน่อย
อืม
อืม
ก็เลยได้ชื่อ Midnight Express มาครับผม
อืมมัน
ใช่อันนี้มาจากทาง Marketing เราใช่
อ๋อมาทำ marketing ซึ่งเมื่อกี้แอบถามก่อนคุยกันแล้วว่า
ใช่
ครับ
เอ้ยมันเป็นภาพแต่ละเพลงคือเป็นภาพเล่าด้วยภาพแล้วก็
ใช่ ใช่
ใช่
feel ภาพมันจะเป็น feel แบบเอ่อถ้าเขาใช้แสงสีประมาณนี้ mood ประมาณนี้เขาเรียกว่า feel พี่หว่อง
ใช่พี่วอง
อืม
ใช่ไหมทำไมมันถึงเป็น
ใช่ครับ
mood นี้อะฮะ
เพราะว่าด้วยด้วยตัวเพลงกับเนื้อหาที่เราเล่าครับอย่างอ่าขอเขาเรียกว่าโปรเจกต์นี้จะแบ่งเป็นสามเพลงเพลงแรกที่ปล่อยมาชื่อเพลงว่าเกือบเหมือนครับ
ครับ ครับผม
อ่าเป็น feel ประมาณว่าเหมือนเราเข้าไปในชีวิตใครสักคนหนึ่งแล้วเขามาบอกเราว่าเขายังลืมรักครั้งเก่าเขาไม่ได้นะต่อให้เราพยายามดีแค่ไหนหรือหรือเต็มที่แค่ไหนสุดท้ายแล้วมันแค่เกือบเหมือนแต่มันไม่ใช่
อืม อืม อื
อยู่ดี
มโหเจ็บสุดๆนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่
เข้าไปปุ๊บโอ้โหยังไม่ทำอะไรเปรียบเทียบซะแล้ว
ใช
เอาไป่วัดกันซะแล้ว
ใช่ ใช่เป็นเป็นมุมกลับใช้คำว่าเป็นมุมกลับของแฟนเก่าคนโปรดแล้วกันอ่า
ครับผม
เออยังไง
ใช่แล้ว
อืม
นะเหมือนกับว่าเขาคนที่เราคุยด้วยเขามีแฟนเก่าคนโปรด
ใช่แล้ว
แต่เขายังไม่ลืมแฟนเก่าคนโปรด
อืมอืมอืม
ใช
เขา
่
อื
อ่ามัน
เหมือนเราเป็นหมา
ม
ก็จะเกิดเพลงนี้ขึ้น
ปะวะ
เออ
มาซึ่ง
<chuckles>
ว่าเกือบเหมือนแล้วแต่
กับเหมือนใช่แต่จริงๆในเพลง
ใช่
ยังไม่เหมือน
มันจะเล่าประมาณว่าเราไม่ได้โกรธแค้นเขานะ
ครับ
ใช่
เราก็บอกเขาว่าเธอทำดีแล้วแหละแต่มันผิดที่
อืมผิดที่เรา
อืม
ฉันเองที่ยังดีไม่พอหรือว่ายังแทนคนเก่าเธอไม่ได้
เอง ใช
อ่าแต่ในความเป็นจริงลึกๆแล้วกัดฟันเหมือนกัน
ใช่ โกรธครับ
กันว่า
นะครับผมอืมอือ
แต่ก็มันคือปากไม่ตรงกับใจหรือ
ใช่
เออนะ
เปล่า
แบบไว้ตัวกับใจ
ครับผมไม่โกรธนะโทษเราโทษตัวเองดีกว่านะอืม
ครับผมแล้วก็ ครับแล้วก็อย่างเอ่อเพลงที่สองนะครับผมเพลงที่สองเพลงมีความสุขดีนะ
ครับ
อ่าเพลงมีความสุขดีนะเนี่ยก็จะได้ inspire มาจากตัวผมเลยคือเคยเข้าไปส่อง
อืม
Instagram ของแฟนเก่าคนหนึ่งที่ไม่ได้คุยมานานแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเขาจะเป็นยังไงบ้างนะ
อืม ครับ อืมอืมอืม
อ่าก็มีแว็บหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะกลับไปง้อนะอะไรอย่างงี้เหมือนมีความหวังหน่อยๆอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับผม
พอเปิดเข้าไปปุ๊บ
อืมเท่านั้นแหละ
เหลืออย่างเดียวเลยครับหวังดีเพราะเขามีแฟนใหม่ไปแล้ว
อานะฮะ
ใช่ก็เลยเป็นมีความสุขดีนะขึ้นมาครับ
เออไม่น่าลั่นนะครับผม
ไม่น่าลั่นเลยจริงๆนะครับผม
นะครับคำนี้นะครับเผลอเผลอลั่นกดไปดู
ครับ
เสียความรู้สึก
นะครับ
เผลอลั่นเผลอลั่นเผลอ
เลย
กดเข้าไปเขาไม่
ลั่นใจสั่นเลย
นะครับผม
เขาไม่บล็อกก็บุญแล้ว
ใช่เขาไม่บล็อกก็เขาไม่บล็อกก็บุญแล้วนะครับแล้วก็เพลงสุดท้ายครับถ้าเขาไม่รักมาอยู่กับฉันดีไหมนะครับผม
ครับผม นะ ครับ อืม
มาจากเอ่อพวกเราคุยกันว่าเนี่ยเอ่อเคยเป็นไหมแบบ ที่เป็นที่ปรึกษาให้คนที่แอบชอบตลอดเวลาเลย
อืม
ไม่ว่าจะกี่รอบเขาก็จะเข้ามาแบบเนี่ยชอบคนนี้แต่แบบเนี่ยเธอฉันโดนทำร้ายจิตใจอีกแล้ว เพลงนี้ก็เลยออกมาตอบว่างั้นถ้าตรงนั้นมันไม่ดีมาอยู่กับเราดีไหม
อืม อ
ให้เปิดโอืกาสให้เราสักครั้งหนึ่ง
ม อ่า
เราจะทำให้ดีกว่าที่เขาทำอีกอะไร
อื
สาย support นะ
อย่างนี้
ม
ครับผม
ใช่ แล้วเพลงนี้พิเศษครับ
support
ได้พี่ข้าวเฟโลมาเขียนให้ด้วยเฟโลเฟโลใช่
โอ้โห นะก็เลยเอาโปรเจกต์นี้ทั้งหมด ซึ่งแน่นอนเมื่อกี้มีคำถามว่า เออมันต่อเนื่องกันไหม ทำไมถึงปล่อยโปรเจกต์ทีเดียว สาม เพลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงเพลง สาม เพลงนี้มันเชื่อมโยงกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มีความหมายอยู่นะครับ
อืม
ขั้นตอนการทำเพลงครับ เราเริ่มเพลงไหนก่อนจริงๆแล้ว
เอ่อ จริงๆ เพลงที่เสร็จเพลงแรกเลยแล้วกันครับเพลงมีความสุขดีนะ
อืม
เพราะว่าเพลงนี้เขียนเมื่อ สาม ปีที่แล้วครับ
โอ้ช่วงก่อนโควิดด้วย
ใช่ ช่วง ช่วงก่อนโควิดครับผม
ใช่
ครับผม
แล้วก็ เอ่อ มีเพลงเกือบเหมือนกับเพลงมาอยู่กับฉันดีไหม อันนี้
มาพร้อมๆกัน
มาพร้อมๆกันเลยครับ
ครับ
ใช่
ประมาณเดือนสองเดือน
ประมาณเดือนสองเดือนที่ผ่านมา
อืมแสดงว่าเพลงแรกเนี่ยคืออย่างที่บอกว่าไอเดียมันมาจากตัวของคุณเอง
ใช่ช่วงช่วง
มันก็เลยแบบเอ้ยมาไว้ก่อนแล้วสองเพลงนี้ก็คือที่มาบอกว่าเชื่อมโยงกับเพลงเออเหมือนเป็นแฟนเก่าคนโปรดอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นโปรเจกต์ที่เพิ่งออกมาทีหลังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมแต่ผมเห็นว่าเพิ่งปล่อยออกมาแป๊บเดียวเองมีโปรเจกต์ที่เข้าไปดูเป็นแบบ
ใช่ ใช่ อ่า ใช่ครับ
feel feel ไปตั้งแคมป์ร้องเพลงสด
อ่
อ่
กันด้วยสำหรับสามเพ
าใช่
า
ลงนี้ยังไงทำไมถึงแบบเอาเอานี้ขึ้นมาเพื่ออะไรครับเป็นเป็นวางแผนอยู่แล้วหรือเปล่า
ใช่ใช่ คือ
อันดับแรกเลย
จริงๆจริงๆมันเป็นวันว่างวัน
มันว่างอยาก
ใช่มันเป็นวันว่าง
หนึ่งครับแต่ว่า
ไปเที่ยวครับ
ครับ
อันดับแรกเลยคือวัน
หาเรื่อง
อันดับแรก
ว่าง
วัน
เที่ยว
คือเป็นหาเรื่องเที่ยวครับ SLAPKISS
ว่างครับ หาทำครับคือเวลาเราไปเที่ยวเราก็จะให้มันเกิดงานด้วยนิดนึงไม่งั้นจะเราจะเที่ยวแบบรู้สึกผิด
ครับผม อ่
ใช่
อ่าไปเที่ยวอย่างเดียวเละเทะอย่างเดียวก็
า
อืม
เอ๊ะไม่
มันจะ
มันมัน
ได้อะไร
ดูแบบ เอ้ย พี่ผมขอไปเที่ยวได้ไหม
อ่า
เออ
แต่ถ้ามันจะมี ผมขอพ่วงงานไปหน่อยเลย
อ่
อ่
ไง
าใช่ครับ
าประมาณนั้น ประมาณนั้น
งานเป็นตัวที่ทำให้เราเดินทางออกเที่ยวแบบสบายใจ
ใช่เป็น
ใช่ ก็
อ่า
บัตรผ่านเป็นบัตรผ่าน
ถือว่าเราไปทำงานอะไรอย่าง
ครับผม
ใช่
นี้ด้วย แล้วก็พอเราไปตั้งแคมป์อะไรเสร็จเราก็มาอัด
อืม
live session กันสักหน่อย อัดง่ายๆเลยครับ
เออ
ครับผม
ก็คือแบบว่าไปนั่งหามุมดีๆแค่นั้นเอง แล้วก็อัดด้วยโทรศัพท์เลย
ใช่
ครับ
ง่ายๆใช่
อัด อ่าสมมตินักร้อง ถ้าถ้าดูในคลิปก็จะเป็นนักร้องถือโทรศัพท์อย่างเงี้ย ไม่ได้ดูเนื้อนะครับ อัด
ครับ
ครับ
เสียงครับ
อัดเสียงครับใช่
อ่าอ๋อไม่ได้มีไวลง wireless ไม่ได้
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มี
มีอะไรไป
ครับ
ครับ low cost
ติดเลย
มือถือ low cost เลย
ครับผม
อัดแยก
พวกผม
อ่า
รวมกัน
ชิว
ใช่ครับ
แล้วก็เอามาแปะใส่
ๆใช่
เพราะว่าคอสอยู่ในลังแช่ถังไว้หมด
ใช่
ใช
แล้ว
ฮะ
ไอ้บ้าเอ้ย
่เลยครับเฮ้
หยอกเล่นนะครับผม
ยหวานเจี๊ยบ
พี่ก็รู้ทันทุกอย่างเลย
ของ ของแช่เนื้อสดเราจะได้เอาไป
อ๋
อ๋
ปิ้งกัน
อ
อ ใช่กินข้าว
อ๋อ
เออนะครับผมของสดมันก็ต้องแช่ไป
กินข้าว
เปรี้ยวปากเลยครับผม
นะฮะ โอ้ โอเค
อยากกินแจ่ว
ครับผม
อ๋อ
ตั้งแคมป์มันต้องมีไงแจ่วเนื้อย่างเ
ถ้าแกต้องมีหมูหมูย่างแจ่ว
เอ
ออ
จิ้มแจ่วอ่า
อนะครับผมนะฮะ
เหลืองเหลืองด้วยนะแบบแบบน้ำเหลืองเหลืองเนี่ย
ใช่นะฮะ
บ๊วยบ๊วยน้ำ
บวยบวยน้ำบวย
อ๋อบวย
ใครๆก็คิดไปทางของกินนะครับผม
เก๊กฮวย ใช่ครับผม
ใช่
อ่ะ เราต่อกันดีกว่า แต่ทำไมมีแค่สองเพลง
เพราะว่า
เพราะว่า
อ้าวยิ้ม
ตอน
เพลงที่สาม
อีกแล้ว
เพลงที่สามตั้งใจ
ตั้งใจ จะถ่ายตอนดึก
อ่า
ครับผม
ครับ แต่ว่า
มัน พระพระอาทิตย์มันตกไป
อ๋อกิ
อ๋อ
แล้วเออ
อ่า
มันเป็น
แสงไม่พอ
อย่างที่เราบอกเราไม่ได้เอาอุปกรณ์ไป
อ่
ใช่
เราง่วงกันซะก่อน
าเราง่วง เราง่วงกันซะก่อน
มัน มันมืดเกินนะครับ แล้วอาหารก็หมดแล้วด้วย
ครับ
หนังท้องตึงหนัง
ครับ
กินใช่กิน
ตาหย่อน
ใช่ครับ
อาหารเยอะไปหน่อยครับ
ครับผม
ใช่
ใช่สติหลุดครับผม
นะฮะแต่ว่า แต่แต่ว่าดูแล้วมันแบบเอ้ยมันดูชิลมันดูเป็นแบบ
ใช่มันชิลชิลมากมันชิลมาก
เขาเรียกอะไรเหมือนเป็น feel ที่สัมผัสได้เวลาคนไปเที่ยวกับเพื่อนมีกีตาร์ตัวนึงมีอุปกรณ์ดนตรีก็ไปนั่งร้องนั่งเล่นกัน
ใช่นั่งแจมกัน
ใช่ครับ
เป็น feel feeling ประมาณนั้นใช่ไหมครับผม
เลยนะ
ใช่ครับ
และสำหรับโปรเจกต์นี้เนี่ยขั้นตอนต่อไปหรือว่ามันมีอะไรอีกบ้างไหมฮะจะมีแบบ fan meet กับโปรเจกต์นี้ไหมหรือ เอ็ม วี จะได้ดูไหม
เอ็ม วี นะครับ บอกก่อนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่ได้ดูครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือเปล่านะ
เอ้ย
หรือเปล่านะ
เออหรือเปล่านะ
โอ้โห
วงหรือเปล่าวะเอ้ย
ไม่บอก ไม่รู้
หรือจะได้ดูหรือจะไม่ได้ดู อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับ
คือคือเอาแผนแผนแรกก็อาจ
อ่า
เอาแผนแรกก็คือยัง
จะแบบว่า
ยัง ยังไม่มีครับผมใช่
ยังไม่ได้มีขึ้นมาใช่ไหมครับ
เพราะว่าจุดประสงค์แรกเราอยากแบบปล่อยปล่อยเป็นเพลงสามเพลงนี้ให้คนได้ออกไปฟังทางสตรีมมิ่งอะไร
ใช่
อืม
อย่างงี้ด้วยครับทางทาง
ใช่
อืม
YouTube ก็เลยแบบเป็นเป็นแค่ lyric video
ใช่
คือเราเรามีความรู้สึกหนึ่งครับว่าเพราะว่าเราก็เคยเป็นกับตัวเราเองเวลาเราฟังเพลงใน
อืม
YouTube อะครับบางทีฟังฟังเพลงที่ไม่มี
ครับ
เอ็ม วี อะครับรู้สึกดีกว่าที่มี
อืม
เอ็ม วี
อ
แล้วแต่คน
แล้ว
า
นะแล้ว
ใช่
แต่คน
แต่คน
ใช่แล้วแล้ว
ด้วย
แล้วแต่คน
แต่คนนะแต่ว่าผมเป็นคนหนึ่งที่
อืมเฮ้ยแต่ผมอันนี้เข้าใจเข้าใจพอ
อืม
ใช่สมมติว่าเราภาพมันไม่ภาพมันเป็นแค่ภาพเดียวอะแล้วเราก็หลับตาฟังเลยเพราะเราไม่ต้องโฟกัสกับภาพแล้วเราใช้หูอย่างเดียวกับความรู้สึกมันมันเหมือนกับว่ามันเราได้เข้าไปในเพลงที่เขาจะสื่อมากกว่าที่เราแบบดูภาพเล่าเรื่องไปด้วยอะ
นึกออก อืม อืม
อืม
อืมคือการ
มันคือการจินตนาการนะครับ
การดู การดู เอ็ม วี อะมันเหมือนเป็นการที่เอ่อวงหรือว่าศิลปินคนนั้นน่ะชี้ทิศทางว่าเขาต้องการจะ
อ่า
ใช่สื่อ
สื่อสารทาง
จะสื่อ
อะไร
นี้
อะไรใช่
ใช่
แต่คราวเนี้ยพอมันเป็นแค่เพลงอย่างเดียวมาคราวเนี้ยคนร้อยคนฟังภาพในหัวร้อยคนที่หลับตามันแตกต่างกันออกไป
ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ เพราะทุก
ใช่
การตีความหมาย
คนมีเรื่องราวของตัวเองครับ ผมเชื่ออย่างนั้น
อาโอเคมันมัน
ใช่
freedom กว่ามันปล่อยฟรี
ใช่ใช่
ใช่
กว่าแล้วแต่คนเลยถูกไหมครับเอออันนี้น่าสนใจเหมือนกันว่าทำไมเพลงทุกเพลงถึงปล่อยเป็น
ใช่
lyric ออกมาปล่อยเป็น เอ็ม วี ออกมาแล้วความต่างของ mood การฟัง
ใช่ครับ
feeling มันก็แตกต่างกันออกไป
ครับผม
ถูกไหมครับผมถามขั้นตอนการทำงานของน้องสามคนหน่อยสิครับเวลาทำงานกันนี่เราเราเริ่มจากอะไรครับจริงๆแล้ว
ใช่ครับ เอ่อ ปกติแล้วจะเริ่มจากเนื้อร้องครับ เนื้อร้องก่อน
อืม
ร้องคอนเซปต์
เนื้อร้องคอนเซปต์ครับ วางคอนเซปต์ให้แน่น แล้วตัวผมก็จะเขียนเนื้อ
ครับ
แล้วก็ไปคุยกับวงว่าคอนเซปต์นี้เอาไหมหรือบาง
อืม
อืม
เพลงก็จะขึ้นมาด้วยกันเลย ก็คือนั่งอยู่สามคนแล้วว่าเขียนเพลงอะไรดี
อืม
อืม
มีคอนเซปต์ไหนไหม มากางช่วยกันคิดเมโลดี้บ้าง
อืม
คิดเนื้อบ้างประมาณนั้นแล้วก็เป็น
ครับ อย่าง
part ปิ่นทำดนตรีขึ้นมาครับ ใช่ก็จะส่งต่อกันแบบนี้
อืมอย่างคอน คอนเซปต์หรือว่าทำเพลงอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยแล้ววัตถุดิบที่เราหยิบเราหยิบมาจากไหนตัวเราเองไหมหรือทั้งสามคนหรือว่าทั่วๆไป
ปกติแล้ววัตถุดิบที่ผมจะใช้หยิบบ่อยก็นอกจากเรื่องราวของคนรอบตัวแล้วก็ตัวเองด้วยนะ ก็จะมีหนังสือกับหนังครับ
ครับ
เวลาเราดูหนังผมจะชอบรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าผมอยู่ในโมเมนต์หรือตัวแทนของคนคนเนี้ย
อืม
ที่กำลังเสียใจอยู่ ผมจะรู้สึกยังไงบ้าง แล้วตัวละครที่เราได้ดูเนี่ยเขาถ่ายทอดออกมายังไงบ้าง
อืม อืม
ประมาณนั้น แล้วก็ค่อยเอามาเขียนเป็นเพลงครับ
อ่าแสดงว่าทั้งสามคนเป็นคนชอบดูหนังหมดเลย
อ่าดูครับแต่
ดู
ดู
ว่า
ดูครับ
บ้างแต่ไม่ไม่
เจอคนละแนวนะ
จะคนละแนวใช่
เชิง
อ๋ออาถ้าพูดคนละแนวพอดีเมื่อกี้อย่างโปรเจกต์นี้ก็คือเป็นเล่าเรื่องสามเพลงด้วยภาพสามภาพแต่มีการสื่อสารเป็น feeling แบบนี้ถ้าหนังแต่ละคนชอบแตกต่างกันใครชอบหนังแนวไหนบ้างครับเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
ผมชอบหนังตลกครับ
อ๋อโอเค
ผมชอบแบบอ๋อหนังตลกกับหนังผีครับ
ครับผม comedy ชอบแบบ
หนังผีนี่
หนังตลกกับหนังผี
หนังผีนี่ดูยังไงก็ไม่ไม่ไม่กลัวครับ
อืม
อืมอ่ะฮะ
เป็นคนไม่กลัวไม่ค่อยกลัวครับ
ดูยังไงก็ไม่กลัว
มันมันมันตื่นเต้น
อ้าว
อุ้ยตกใจจัง
อืม
เออ
เลย
ครับผมโอเคนะฮะชอบหนังผีกับหนังตลก
นึกว่าจะกลัว
ไม่แต่ว่าชอบมูดชอบมูดหนัง
จริงด้วย
แค่โม
อ่า
ผีมันแบบเออดูอะไรดีอ่ะโด
อืม
ส่วนตัวเป็นคนชอบดูพวก dramatic ครับ dramatic พวกหนังแบบญี่ปุ่นหรือว่าเอ่อเกาหลีที่ที่ที่เป็นเขาเรียกว่าชีวิตเลย
กับตะวุ้นอะ
อืมอืมอืม
ครับอย่างยกตัวอย่างสักเรื่องหนึ่งของของญี่ปุ่นนะผมจำชื่อเรื่องไม่ได้เอ่อจะเป็น feel ประมาณว่ามันจะต้องมีพระเอกหรือนางเอกสักคนต้องเสีย
อ่า
อ่าแล้วแล้วพอสุดท้ายแล้วเราพอเราได้อยู่แบบสมมติว่าเราแทนตัวเองเป็นเป็นเหมือนพระเอกคนเนี้ยถ้าเราสูญเสียนางเอกไปตลอดกาลเนี่ยเราจะ
เสียเงิน
อืม
ต้องรู้สึกยังไงบ้าง
อืม
อะไรประมาณนั้นครับก็จะชอบใส่ขยี้อารมณ์ใช่ใช่ครับ
อืมสายขยี้อารมณ์ อืมครับผมเออทำฉันเจ็บฉันเจ็บฉันเจ็บอีกอืมเจ็บรู้สึก
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกนะครับผมมาครับผมชอบ
ใช่
ครับผมชอบ
หนังประมาณไหนฮะ
ดูหนังซอมบี้ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยคล้ายๆกันนะ
หนังซอมบี้หนังบู๊อะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็หนัง
เออ
หนังปลาทอด
สืบสืบสวนปล้นธนาคารอะไรพวกเนี้ยครับ
อ่
อ่
สาย
า
ช
าสาย
survival
อบเออ
ซี ไอ
อ่า
สายแบบ
เอ
สายสาย survival
สายหนังหนัง
ซี ไอเอ
อ๋อ
ลุยๆหน่อยแล้วก็ หนัง หนังโรคจิตก็ดูครับ
อืม
อ๋อ
หนังโรค
หลากหลายจริงๆ
ยัง
ใช่ใช่ดูดู
นะฮะไม่ใช่หลากหลาย
เท่ว่ะ
ดูเยอะดูเยอะ
นะหลากหลายอารมณ์เหมือนกัน
หลากหลาย
หลากหลาย
นะครับผม
อารมณ์
อารมณ์ครับไปไปเรื่อยเลยครับแล้วแต่ช่วงนั้นอยากดูอะไรใช่
ครับ อ่าโอเคในฐานะศิลปินช่วงนี้คือต้องเข้าใจว่ามันเคยมีข่าวหลายๆคนอย่างเราจัดรายการวิทยุก็จะเห็นว่าช่วงโควิดอ่ะศิลปินเดือดร้อนมาก สุดๆหนึ่งคือเราไม่สามารถเป็นไลฟ์คอนเสิร์ตได้ไม่
สุดครับ ใช
ใช
สามารถจัด
่
่
fan meet ไม่สามารถเจอกับแฟนเพลงเราได้หรือว่าอีวงอีเวนต์เราก็ออกไม่ได้ได้แต่ทำงาน
ใช่ขยับไปทางไหนชนหมดเลยตัน
ทำงานเพลงกันอยู่แต่บ้านเป็นแบบทำงานแบบ แบบเป็น home อ่ะคือแบบทุกคนทำงานไม่ไม่ได้เจอกันเลยไงครับ
ใช่
ใช่ครับ
พอกลับมามีคอนเสิร์ตได้มีเทศกาลดนตรีซึ่งปลายปีนี้ช่วงกลางปีที่ผ่านแน่นมาก
แน่นมาก
แน่นมากครับ
รู้สึกยังไงฮะเทศกาลดนตรีที่ไปเล่นล่าสุดคือ
Monster
Monster
Monster Music
Monster
Music
Festival ครับ
เป็นไงบ้างครับ
โหดีใจมากครับแล้วก็สนุกมากครับเพราะว่าอย่างตอนตอนแรกช่วงช่วงโควิดที่ผ่านมาเราเขาเรียกว่าเหมือนบางที่ก็ยังเปิดบางที่ก็ยังจัดไม่ได้อะไรเงี้ยเลยทำให้เราไม่ได้เจอคนเยอะส่วนช่วงท้ายปีเนี้ยช่วงเนี้ยแน่นๆเลยครับ
อืม
อืม
ดีใจที่ได้เจอทุกคนมากๆแล้วก็มีความสุขมากที่ทุกครั้งที่ได้ออกไปโชว์แล้วก็ร้องเพลง
อืมจะบอกว่าระยะเวลาประมาณสักสามเดือนที่แล้วอะครับพี่
ครับ
มันเปลี่ยนแปลงประมาณว่าเออแต่ก่อนคอนเสิร์ตเนี่ยเขาจะจัดแล้วมันเก้าอี้มันจะนั่งเรีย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 ง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
เรียงพี่
ครับผม
ไกล
แต่ว่าทุกวันเนี้ย
The New Normal เขาว่ารูปแบบใหม่
ใช่ใช่ใช่แต่ทุกวันนี้ไม่มีเลยครับเรารู้สึกว่าดีใจมาก
ใช่ ใช่
ไม่มีเก้าอี้เหรอ
<laughs> ไม่มีคนดูไอ้
ขอบคุณมาก
<laughs>
บ้า
ครับผมโอ้โหนี่
มันส่งมาพี่
เออโหส่งมาหวานเจี๊ยบขนาดนี้ก็ต้องเล่นนะฮะ
ไม่แต่แบบว่าคนมันก็แน่นเข้ามา
ใช่
ใช่
ใกล้ๆกันแต่เราเข้าใจนะว่าเออโอเคทุกคนรักษาสุขภาพกันดี
ใช่
ใช่
กว่าแต่ว่าเอ่อในเมื่อเขาแบบปลดล็อกมาแล้วอ่ะ
อ่า
ผมผมก็แบบดีใจเมื่อวานเนี่ยโหคนถือไฟฉายส่องแฟลชให้แบบโหเยอะมาก
อืม เยอะมากเยอะมาก
คือตอนนั้นพี่ถามว่าอ่ารู้สึกไงที่แบบว่ามันมีคอนเสิร์ตเริ่มเยอะ
อืม
อืม
งาน
อืม
อืม
เริ่มแน่นอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆอ่ะมันเราวางเป็นปีๆไว้ว่าปีนี้เราอยากเราอยากมีเป้าหมายอะไรบ้างอะไรเงี้ยอย่างปีที่แล้วเราคือเอ้ยเราขอเพลงสักเพลงหนึ่งให้เป็นที่รู้จัก
ครับ
ใช
ครับ
่
อ่าเราก็มีแฟนกับคนโปรด
แบบรู้จักแบบรู้จักแบบกระตะโกนเลยแหละครับผมว่ารู้จักมากๆเลย
มาแล้ว ครับผม ครับแล้วก็ปีเนี้ยก็เลยวางไว้ว่าอยากได้ festival ต่างๆที่
ใช่
คือเขาเรียกว่าอะไรศิลปินรุ่นเล็กๆที่เขากำลังแบบกำลังจะโตขึ้นมาเขาก็จะอยากเล่น
อะไรแบบนี้
festival อยู่แล้ว
Festival ใช่
อืม
ครับ
การได้ไป Cat Expo การได้ไป
Big Mountain
Big Mountain ไปเชียงใหญ่เฟสไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยมันคือเหมือนกับว่า checkpoint ที่หนึ่งเลยอะที่เราจะต้องไปถึงนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จุด checkpoint
อืม
แล้วเหมือนปีนี้เราเราได้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ
ใช่ก็เลย
ขอบคุณผู้ใหญ่
ครับผม
ดีใจมากตอนนี้อย่างเดียวเลยครับอย่าเป็นโควิดครับ
ใช่ครับ
ครับผมนะฮะงานกำลังไหลเลยอย่าเพิ่งมาเบรกนะครับผม
อย่าเบรกนะครับเอียดหัวทิ่มเลยนะครับ
ใช่ครับ
เป็น feel feel แบบเล่นเกมเศรษฐีแล้วเอาทอยตกเต๋าแบบช่วงช่วงติดคุกกันนะฮะ
เออ
ติดคุก
ตกบันได
จบ
ช่วงติด
โอ้
โอ้โห
คุกช่วง
โห
เพื่อนกำลังซื้อโฉนดกันใหญ่เลยนะครับเราติดคุกนะฮะ
ติดคุก
เบรกเลย
เป็น feel นั้นนะฮะอย่ามาคัด feel เรา
ใช่ครับ
อะไรอย่างนั้น
นะครับแต่ก็อ่ะถือว่ากลับมาคึกคืนกันแล้ววันนี้ไหนๆก็มาแล้วโปรเจกต์นี้ Midnight Express นะครับมีทั้งสามเพลงจะไม่ให้โชว์เลยก็ไม่ได้ไม่งั้นกีตาร์อีกีตาร์ไม่ใช่กีตาร์กีตาร์จะถือมาเท่ๆนะครับ
กีตาร์
ไงฮะ
ผมอ่ะเชิญนะฮะ
ขอเชิญเด็กเดินกีตาร์นะครับผม
เด็กเดินกีตาร์
โอ้
โอ้
ครับ
ครับเด็กเดิน
เชิญเชิญมาเลย
อ่ะลำมาครับ
กีตาร์
ครับ
ลำมาโอเค
เก่งน้อง
อ๋อนี่เป็นน้องน้องทีม
น้อง
เป็น
ใช่
ทีมเป็น
น้องทีมครับ
ครับเป็น
อ่าโอเค
คนดูแลครับผม
นะครับ
ไม่รู้มันดูแลผมหรือผมดูแลมันนะ
<laughs>
แต่ช่วงช่วงนี้ก็
ตอนไปแคมป์ได้ไปกับเขาไหมฮะอ่าทำไมทำไมไม่ห้ามฮะ
ยังสับสนอยู่ ไปครับ
พร้อม
อ๋อ
เอ้ยได้อยู่
โอเค
ถือว่าได้นะถือว่าได้นะ
นะฮะ
สอนมาดี
สอนมาดีสอนมาดี
อันนี้เอาสักกี่เพลงฮะ
ก็สิบห้าแล้วกันครับ
สิบห้า
โอเคมีเวลาเหลือๆฮะโทร cancel ที่ต่อไปได้เลยนะฮะ
อ่ะเอาเพลงอะไรก่อนเอาเพลงอะไร
มา
เอาเพลงอะไรเนี่ยคือตอนเนี้ยเหมือนพี่พี่เขาบอกว่าทำไมมันมันหายไปเพลงหนึ่งของของที่เราตั้งแคมป์เนี่ย
ก่อนดีครับ อ่ะเพลงไหม อ่างั้นเราเล่นเพลงนั้น
เราเลยรู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะเอาเพลงที่เราหายไปจากการตั้งแคมป์มาเล่นให้
มาเล่นที่นี่
อ่า
ฟังแล้วกันใช่
โอเคไปฮะ
มา
คิดนี้แล้วกันนะ
ได้ได้เห็นภาพเธอและเขาผ่านทางหน้าจอดูเหมือนว่าเธอจะพร้อมไปต่อจากวันนั้นดีใจจริงๆที่เธอได้พบและเจอคนที่เธอฝันในวันนี้ภาพที่เธอหวังคงเป็นเขาที่มาแทนฉันบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรทำเป็นเข้มแข็งแต่สุดท้ายฉันเองก็ยังเสียใจมีความสุขดีนะจากสิ่งที่ฉันเห็นในวันนี้เธอดูดีนะแตกต่างจากเมื่อตอนที่ยืนข้างฉันเธอได้เจอแล้วกับคนที่ดีขอให้เธอนั้นโชคดีแม้รักที่เธอนั้นมีจะเคยเป็นฉัน
เล่นเล่ไหม
เมเล่มานี่เพลงอะไรเนี่ย
จะเขา
ถ้าขอได้ไหมล่ะ
จะเขาจะเขาจะเขาอ่าฮะ
มา ถ้าเขานั้นไม่รักมาอยู่กับฉันดีไหม ถ้าเธอนั้นไม่ไหวมาอยู่กับฉันดีกว่า อะไรที่เธอต้องการฉันจะทำให้มากกว่านั้น ในแบบที่เขาให้เธอไม่ได้ ถ้าเขานั้นไม่รักมาอยู่กับฉันดีไหม ถ้าเธอนั้นไม่ไหวมาอยู่กับฉันดีกว่า ฉันจะทำให้รู้ว่าเธอนั้นโชคดีแค่ไหน ดีแบบจนให้เธอลืมเขาไปเลย ขอบคุณครับ
สองเพลงครับ
โอ้โ
ผมขอบคุณ
ผม
ห สุดยอดฮะ เยี่ยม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 นะครับผมถือว่าเด็ดมากนะฮะ แบบได้ feeling ลำธารไหลเหมือนใน
เออ
ตอนไปแคมป์เลยนะครับผม อ่ะโอเคฮะ มาขนาดนี้แล้วเอานะฮะ ดูคอมเมนต์หน่อย
อ่าคอมเมนต์คอมเมนต์
โอ้มีคนส่งดาวด้วย
อ่าดับ
คนกดสาธุไหมครับ
มีคนกดสาธุกดเก้า
มีคนส่งดาวมา สองร้อย ดวงใช่ไหมฮะ
สองร้อยดวง
อันนี้ หนึ่งร้อย ดวงนี้นี่คือคุณเอ่อสุภาวดีครับผมกดดาวมาให้ หนึ่งร้อย ดวงฮะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ว่าแต่ดาวมันแลกเป็นเงินได้ไหมครับ
โอเคเอาดาวแลกเป็นเงินได้ไหม
ช่วงนี้ช็อตเหรอมึง
อ๋อ ยังไม่ได้ใช่ไหม
ตอนนี้แลกเป็นเงินได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าคนที่กดส่งดาวมาใช้เงินซื้อครับผม
เอ
เอา
เฮ้ย
้
เอา
นะฮะ
ยสุดมาก
แล้ว
นะครับโอ้ยนะครับผม คุณอีฟนะฮะบอกอันยองนะครับผมแล้วก็บอกว่าง่วงจริงๆนะอ้าว
เอา
เอา
อ้าว
บ่ายแบบนี้แสดงว่ากินอิ่มนะฮะแสดงว่ากินอิ่มไปนะครับผมบอกว่าเก่งมากนะฮะแล้วก็เพราะมากบุญหูสุดๆ
ไม่ไม่ถึงผมหรือเปล่า
ใช่ครับ นี่คือสิ่งที่ผมชอบในอาชีพนี้คือเป็นบุญหูผมได้ได้ฟังศิลปินร้องเพลงสดบ่อยมาก
ขอบคุณนะครับ
นะฮะแล้วก็เยี่ยมจริงนะฮะโอ้โหนี่หูเลี่ยมทองสุดๆนะครับผม
ขอบคุณมากครับ
หูเคลือบช็อกโกแลตเลยนะ
เออ
เอาเคลือบช็อกโกแลตด้วยนะฮะติดหวานซะแล้วนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมแล้วก็บอกเอ่อคุณจุริรัตน์นะฮะบอกสวัสดีนะฮะวง
เอ๊ะ
SLAPKISS นะครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอเคนะฮะเร็วๆนี้จะมีไป festival หรือคอนเสิร์ตที่ไหนอีกไหมครับผม
มี Big Mountain ครับเดือนเดือน
อ่า
Season of Love
Season of Love ก่อน Season of Love Song ครับ แล้วก็ Big Mountain Overcoat ครับผม
โอ้โหนี่งานใหญ่ของไทยเราทั้งหมดเลยเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ๆที่กลับมาปีนี้คือไปหมดเลย
Festival
ไปหมดเลยครับ
ไปหมดครับ
โอเคนะครับผมมาฝากช่องทางการติดตามแล้วก็โปรเจกต์นี้หน่อยครับผม
ครับผมก็ฝากพวกเรา SLAPKISS ด้วยนะครับเอ่อสามารถฟังเพลงของพวกเราได้ทุกสตรีมมิ่งเลยนะครับ แล้วก็ชม เอ็ม วี ได้แล้วทาง YouTube Love Is นะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมขอมาที่ Mellow กันเยอะๆนะครับ
จัดไปนะครับผมทุกเพลงขอมาได้เลยนะฮะทุกชั่วโมงนะครับของทุกช่วงดีเจด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณ
ครับผม
SLAPKISS มากนะครับผม
ขอบคุณครับมากครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
มีโปรเจกต์หน้าโปรเจกต์ใหม่หรือว่ามีโปรเจกต์อะไรที่จอยกับ Mellow ได้นะขอเรียนเชิญด้วยนะครับ
โอ้ยินดีครับ
ยินดีครับ
โอเคครับผม
ยินดีมากครับ
ครับผม
อ่ะไปฟังหนึ่งเพลงเพลงนี้ด้วยครับในโปรเจกต์นี้นะฮะเกือบเหมือนจาก SLAPKISS ครับผม
Living your pop, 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 pop.